สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนั่งลงได้ อ่ะเริ่มหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ อ่ะนักเรียนจำได้ไหมเมื่อชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไป คำคล้องจองนักเรียนจำได้ไหมคะว่าคำคล้องจองคือยังไง มันจะคล้องจองกันได้ไหมคะต้องอะไรเหมือนกัน สระกับตัวสะกดเหมือนกันอ่ะเช่นคำว่า ฝาก คล้องจองคำว่าอะไร สระอะไรคะคำว่าฝาก สระอาตัวสะกดคือตัวกอไก่ อะไรคะยากอ่ะปรบมือให้เขาหน่อยอ่ะแสดงว่ายังพอจำได้อ่ะวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการแต่งประโยคในภาษาไทย การแต่งประโยคในภาษาไทยเนี่ยเราเรียนตั้งแต่ตอนหนึ่งแล้วใช่ไหมคะการแต่งประโยคต้องมีประธาน อ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนมาร้องเพลงเพื่อทำความเข้าใจการแต่งประโยคก่อน อ่ะร้องทำท่าด้วยร้องเพลงด้วยนะ พร้อมประโยคสามส่วนคือประธานกิริยากรรมยังฟังใช้คำคำว่าแมวกินปลาแมวนั้นเป็นประธานกินเป็นกริยากรรมนั้นที่ปลาแมวกินปลาประโยคสามส่วนแมวกินปลาประโยคสามส่วนอีกรอบ อีกรอบ ร้องไปด้วย ประโยคสามส่วนคือประธานกิริยากรรมยังฟังใช้คำคำว่าแมวกินปลาแมวนั้นเป็นประธานกินเป็นกริยากรรมนั้นที่ปลาแมวกินปลาประโยคสามส่วนแมวกินปลาประโยคสามส่วน อ่ะเริ่มให้ใจน้อย อ่ะจากเพลงประโยคสามส่วนคือประธานกิริยากรรมเขายกตัวอย่างว่าแมวกินปลา แมวเป็น แมวนั้นเป็นประธาน
ที่นั่นเป็นกิริยา
แมวกินปลา แมวเป็น ประธานกินเป็น กริยา กรรมนั้นคือปลาแมวกินปลาประโยคสามส่วนใช่ไหมคะประธานประธานคือ
สิ่งมีชีวิต
ใคร
มนุษย์
เออประธานคือใครหรือสิ่งใดเช่น เช่นนี่ประธานคือผู้กระทำหรือใครประธานคือผู้กระทำ หรือใคร ประธานคือผู้ผู้ผู้กระทำเช่นฉันเธอหมูผมสัตว์แม่แมวหมอพี่พยาบาลลุงป้าน้าอาเพื่อนพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายอันนี้คือประธานเรื่องที่เธอชอบใช้กันคำว่าฉันนะคะมันคือประธานต่อไปกริยากริยาคืออะไร
การกระทำ
กริยาคือการกระทำการกระทำหรือคำที่ใช้แสดงอาการ หรือ ใครทำอะไร อ่ะกริยาก็เช่นอะไรคะเล่นนอนนั่งยืนเดินกิน
กระโดด
กระโดดอะไรกันดูกอดร้องไห้อาบน้ำดมล้างเห็นเขียนซอยให้ได้เลยกัดพูดอะไร ยืนทับสวมเขียนปีนกัดหั่นผ่าได้หมดเลยต่อไป กรรมกรรมคืออะไร กรรมคืออะไรคะ เออกรรมคือผู้ถูกกระทำ กรรมคือผู้ถูกกระทำใครกระทำ ประธานกระทำ ใครทำอะไรอันนี้จะเป็นที่ไหน กรรมคือผู้กระทำเช่นทีวีกบเหลาบ้านโทรทัศน์สุนัขหนังสือผ้าห่มนกพื้นขนมปลาฟุตบอลของขวัญเสื้อผ้าอันนี้เขาเรียกว่ากรรม ดูตัวอย่างตัวอย่างในกระดานกระดานบนกระดานลองอ่านสิคะว่าตัวอย่างมันบอกว่าไงตัวอย่างแสดงประโยค
น้องหมี
น้องหมี
น้องหมีน้องหมีกินน้ำน้องหมีกินในสวน
น้องหมีกินน้ำผึ้ง ในส่วนคือประโยคขยายตอนนี้เราเรียนแค่ประโยคสามส่วนใช่ไหมคะมันก็จะเป็นน้องหมีกินน้ำผึ้ง อ่ะ ดูนะประโยคคืออะไรลองช่วยกันอ่านสิคะประโยคคืออะไรมองเห็นไหมประโยคคือถ้อยคำที่นำมาเรียงกันแล้วได้ใจความสมบูรณ์รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหน อ่ะดูส่วนประกอบประโยคส่วนประกอบของประโยคก็จะมีอะไรประธานกริยาแล้วก็กรรมต่อไปตัวอย่างประโยคที่สมบูรณ์ก็คือน้องหมีกินน้ำผึ้งตัวอย่างแรกเลยแล้วก็นกน้อยร้องเพลงบนต้นไม้นกน้อยเป็นอะไรคะ
ประธาน ประธาน
ร้องเพลงล่ะ
กิริยา
กริยาบนต้นไม้เป็นกรรมนกน้อยเนี่ยมันโดนประธาน
การ
กระทำคือร้องเพลงบนต้นไม้ถูกไหมคะอ่ะ เห็นไหมประธานคือผู้กระทำใครสิ่งใดก็คือน้องหมีนี่แหละต่อไปกริยาก็คือ กระโดดแล้วก็ข้ามลูกโอ๊ก ผู้กระทำก็คือเอ้ยผู้ถูกกระทำก็คือใครใครถูกกระทำลูกโอ๊กลูกโอ๊กเป็นอะไร
ประธาน
ลูกโอ๊กเป็นอะไรกรรมอ่ะเรามาดู ประโยคอบสดพร้อมเสิร์ฟอ่ะ ประธานของคำนี้คือคำว่าพ่อกริยาคำนี้คำว่าตัดกรรมคำนี้คำว่าต้นไม้เพราะอ่านรวมกันว่า
พ่อตัดต้นไม้
ถ้าเราจะแต่งประโยคว่าพ่อตัดนี้ได้ไหมฉันกิน
อะไรอะ
ได้ไหมคะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่าเขากินอะไรรู้ว่าเขากินอ่ะแล้วเขากินอะไรถูกไหมคะแบบนี้ไม่ได้เรียกว่าเป็นประโยคสามส่วนและไม่ได้เรียกว่าเป็นประโยคที่มันสมบูรณ์ถ้าสมบูรณ์ต้องมีอะไรประธานกริยาแล้วก็กรรม
ประธาน
อ่ะต่อไป แม่อ่านหนังสือพิมพ์ประธานคือคำว่าแม่กริยาคือคำว่าอ่านกรรมคือคำว่าหนังสือพิมพ์เพราะอ่านรวมกันอ่านว่า
แม่อ่านหนังสือพิมพ์
เราถ้าสมมติเราแต่งว่าแม่อ่าน ได้ปะไม่ได้เราไม่รู้ว่าแม่ทำอะไรอยู่ถูกไหมคะรู้ว่าแม่อ่านแต่ว่าไม่รู้ว่าแม่ทำอะไรอาภู อ่ะ เดี๋ยวมีกิจกรรมให้ทำแต่ก่อนทำกิจกรรม เรามาทำอันนี้ก่อนครูจะมีคำในนี้ แล้วครูจะให้ใบนี้นักเรียนไปในนี้จะมีใครใครคืออะไรคะ
ประธาน
ประธานทำอะไรคือใครคะ
กิริยา
กริยาที่ไหนคือ
กรรม
กรรมในใบนี้จะมีประธานกริยาแล้วก็กรรมเดี๋ยวครูจะเอาวางไว้อยู่ด้านหน้าแล้วใบนี้จะแจกให้นักเรียนคนละหนึ่งใบแล้วเดี๋ยวจะให้แต่ละคนเนี่ยมาหาคำในนี้แล้วนำไปติดแต่งประโยคแล้วเดี๋ยวจะให้มาอ่านทีละคนรับทราบ
รับทราบค่ะ
อ่ะแจก ก็เลยนะคะพอทวนอีกหนึ่งครั้งตารางสร้างประโยคใครใครคืออะไร
ประธาน
ประธานประธานมีคำว่าอะไรบ้างก็เช่นพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายนิดานิชาผักบุ้งโตเปียขุนพลคือประธานถูกไหมคะต่อไปทำอะไรทำอะไรคืออะไร
กิริยา
กริยาคือนั่งนอนกินยืนเดิน
กระโดด
กระโดดวิ่งได้หมดต่อไปที่ไหนที่ไหนคืออะไรคะกรรมเช่นฟุตบอลอาหารโทรศัพท์ดอกไม้หนังสือทีวีได้หมด อ่ะพร้อมหรือยังคะ ครูมีคำอยู่ตรงนี้ ห้ามแย่งกันใครเลือกคำได้แล้วเอากระดาษไว้ข้างบนหาสมุดพับไว้ใครได้คำครบแล้วให้มาหยิบกาวและนำไปแปะให้ถูกต้องเดี๋ยวให้อ่านทีละคนพร้อมไหมพร้อมไหม ไม่ต้องแย่งกันนะคะคำนี้ครบทุกคนอ่ะพร้อมอ่ะพร้อมไหมพร้อมไหม ไม่พร้อมเลยอ่ะพร้อมไหมพร้อมไหม เตรียมตัวเชิญ ต้องมีครบนะคะ อย่าคอมนะอย่าคอมคำนะเดี๋ยวเพื่อนไม่ได้ ใครได้แล้วมาหยิบกาวแล้วเอาไปแปะได้เลย สามใบนะถึงจะกลับไปที่ได้อ่ะ งั้นมาตรวจก่อน ทำแกงเขียวหวานที่สวนเหรอให้มันคล้องจองถูกต้องด้วยนะคะ เร็วๆๆใครได้ครบคำแล้วมาให้ครูดู ได้ แปะได้เลยเอาให้ตรงนะเอาให้ถูกนะ
ทำแกงเขียวหวาน ที่บ้าน
อืมไปนั่งที่
นิชาอบคุกกี้ในครัว คุณปาก่อ ก่อกองทราย
ที่ชายหาด
ที่ชาย ซื้อแครอทที่ตลาด คุณไทยซักผ้าที่บ้าน
อ่ะดิ
แฮมกินที่สวนสัตว์
อืม
พี่บอลขี่จักรยานที่สวน
อ่ะใหม่
พี่ ขี่
ใช้ขี่เหรอ
พี่บอลปั่นจักรยานที่สวน
หนึ่งครั้งสองครั้งอ่ะจากที่นักเรียนได้ทำตารางสร้างประโยคแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวต่อไปครูจะให้ทำกิจกรรมเห็นไหม หมาล่าแต่งประโยค เดี๋ยวครูจะจะมีไม้หมาล่านี้วางไว้อยู่แล้วเดี๋ยวจะให้นักเรียนเนี่ยจับคู่และนำมาจ่ายตลาดแต่ว่าครูจะมีออเดอร์ให้ ว่าแต่ละคนจะต้องเลือกถืออะไรบ้าง วิธีการเล่นคือนักเรียนจะได้รับใบงานคนละกี่แผ่นหนึ่งแผ่นได้ใบรายการคู่ละหนึ่งอันและมาเลือกหยิบหมาล่าเนี่ยตามใบรายการที่ได้ไปห้ามหยิบมั่วนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้นำคำที่อยู่ในหมาล่าเนี่ยที่เธอเลือกมาเนี่ยนำมาแต่งประโยค ในหนึ่งอันจะมีสองคำนักเรียนจะได้ทั้งหมด สิบคำให้นำคำมาเขียนตรงนี้และแต่งประโยคให้ครบทั้งสามส่วนคือประธานต้องมีประธานกริยาแล้วก็กรรมอ่ะ พร้อมไหมคะ เดี๋ยวแจกใบงานก่อนอ่ะแจก จะจับคู่แล้วก็จะแจกตะกร้ากับใบรายการอาหารให้นะคะอ่ะประเมินหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง เดี๋ยวจะแจกใบรายการกับตะกร้าให้นะคะให้นักเรียนเนี่ยเลือกตามใบรายการพอเลือกแล้วสมมติอันนี้อันแรกจะเป็นเห็ดเข็มใช่ไหมคะเราก็ไปเดินดูซิว่าอันไหนคือเห็ดเข็มไม่ต้องเลือกคำเลือกมาเลยหยิบมาหนึ่งอัน ใส่ลงไปแค่นั้น แล้วก็ช่วยกันดูว่าเราต้องเลือกอะไรหลังจากนั้นให้มานั่งที่และนำคำเนี่ยมาเขียนไว้ด้านหน้าเลยเขียนให้เรียบร้อยสมมติได้คำว่านกกับคำว่าทะเลแล้วก็เขียนไปเลยนกหนึ่งนกหนึ่งช่องทะเลหนึ่งช่องแล้วก็แต่งประโยคคำว่าทะเลกับคำว่านกแบบนี้รับทราบได้ยินไหมคะได้ยินไหมคะ อ่ะ แจกก้าคนละหนึ่งใบ คำว่า
ฉันเลี้ยงหมา
โอเค
นั่งพ่อนั่งที่บ้าน
โอเค
ฉันชอบกินมาก มองเห็นบนต้นไม้ บูชาฉันบูชาพญานาค ป่วยพ่อเจ็บป่วย บูชา ลุงบูชาหลวงพ่อ ปิ้งพ่อปิ้งไก่